อ่ะพี่น้องมา
สวัสดีค่ะ พี่น้องพามากินตำเผ็ดเผ็ดน้ำกันเด้อตำหุ่งกุ้งสดนี่ จัดเองทำเองเด้นี่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องมา
มาค่ะมา
ป้าโจคือขัดเถอะ
ก่อนจะกินก็มาเปิดก่อน
เอาเลยเหรอ
ปวด มามาแต่เหนื่อยๆเหนื่อยๆนี่ ไปหาเลาะเลาะป่าเลาะโคกมานี่พี่น้องเอ้ย มาจัดเนาะพอเนาะ
เมียน
ปิดปากมักพริก
มาพี่น้อง
ธรรมชาติบ่พี่น้อง
หิวหิวนี่พอดีเลย อยากมืดเนี่ยขอตัวขออภัยพี่น้อง มันคลึ้ม
มามาเลย เปิดผ้าของเขามาเนี่ย
เอา
ให้แม่ผืนหนึ่ง โอ้ยขอโทษขออภัย
เอาไหม
ห้วนพี่น้องเอ้ย อ้าวมันบ่
มานี่พี่น้อง
บ่ได้กินฝีมือเจ้าของดนละเนาะบ่ได้เห็นมนตำมาหุงปักปักแป๊กแป๊ก
<laughs>
โมเมนต์นั้นดอกมันบ่ค่อยขึ้นยากพี่น้อง
อืมมันจะผักบุ้งเหรอ
ซื้อเอาเลยสิบบาท
อืม โอ้ตอนหกโมงเลย แซ่บ
กุ้งต้มน้ำปลา เค็ม เค็มเค็มแซ่บ
อืม
ต้มใส่น้ำปลาดิ ใส่น้ำแต่หน่อยแล้วก็น้ำปลาสิใส่หลายๆ รสชาติมันจะอร่อย
กุ้งอันนี้เนื้อเต็มเลยเนาะ
อืม
หวานมัน คุย ยอด
มื้อแลงสิได้หุงข้าว สิได้เฮ็ดอาหารไทยให้กิน
กุ้งผัดสะตอก็แซ่บเลย สะตอผัดกุ้ง ยอดเพื่อน
เสียงร้อนนี่ละ อืมเอาเต็มที่เลย
บ่เรียกเว้นมันขึ้น มันเป็นพันธุ์ของหมาของแมว
คนเต็มหนาเพื่อน
อืม
คนเข้ามาบ้านหลังอ่ะ
อืม มันเป็นน้ำสายพันธุ์มานำบ่ว่าเนาะ น้องหาหมูมันแบบอยู่คนละหม่องกันดีนะ
บักอันนี้ก็นอนอยู่บันได
อืม
มันติดติดมนต์นะพี่น้องมันได้กินน้ำข่อย
อืม
มันละย่างน้ำก้นข่อยย่างอ้อมเพื่อนมันย่างน้ำก้นข่อย ปานถ้าเป็นผู้เจ้าเพิ่น ย่างน้ำก้นต้อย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 อยู่ บ้านเพิ่นลูก
อืม เขาสัมผัสได้เขาหักเขาเขาบ่ทำลายเขา
เขาเอาเขาพัดให้
อืมเขาบ่ทำลายเขาเขาก็นี่
เขาพัดมานาน
หมากับมันถือคนทำลายมันอยู่บ่มาไข่เลย ร้านตลาดที่อย่าง เขาสามารถรู้ได้ว่าผู้ใดดีน้ำเขา เด้อพี่น้อง มาหน้าไปหา เอาใหม่น้ำพอน้ำเมียกลับมาอาบน้ำ
เมื่อย
เมื่อยน้อมก็ทัด โอ้ย ทำเขาบ่เป็นไหม
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวรอบดึกสิกินบ่ได้ <laughs> ยังมีรอบดึกอีกเหรอ
กินได้ก็หน่อย
คนเฮาก็กินสามเวลาแหละปกตินะพี่น้อง
อืม
กุ้งข่อยชมสื่อดิ กุ้งต้มน้ำปลา
เนี่ย
เค็มแต่แต่นะเจ้า
อืม ข้อยว่าจะลองเฮ็ดเมนูนี้อยู่ข้อยเห็นเขาเจ้าเฮ็ด ข้อยอยากรู้ว่ามันแซ่บส่ำใด บ่ให้เพิ่นตัวใด
นี่ไง
ต้มไก่น้ำโคกนะ
มันบอกข้าวจ้ะ
จักแล้ว มาเบิ่งวิธีมันเฮ็ด เฮ็ดสู่พี่น้องกินในมื้ออยู่มันเป็นรสชาติแบบใดอยากรู้จัก โอ้ตัวใหญ่ดีพี่น้องมา
เนื้อมันแน่นดี
อืม กุ้งดองซีอิ๊วก็แซ่บนะ แต่มันดองซีอิ๊วเพื่อน ไม่มันตองหมู
เอากระดาษมาก่อน กระดาษมันแข็งใส่ดีพี่น้อง มันแผ่นใหญ่น้ำ
อืม กินไหนมัน
แซ่บ อืมเผ็ดกับเผ็ด
อืม
เฮ้ยเห็นป่ะจ๊ะ กุ้ง ลองซีซัน หมักสตอกินเบิดแล้วนะไปไปซื้อหมักสตอมากินนะ มาเผาไผ่
อืม หวานน้ำเรื่อง อืม นี่ไงยัง อืมเผ็ดถึงพี่ขึ้นไว้หน่อย
พริกแห้งซื้อมาสิบบาทนะตำใช่ปะเด้อ
อืม <laughs> แซ่บ
เบ็ดกินโดนเลยเนาะ
อืม
เอาเพชรได้บ่อยขอตำให้เรากินกูมือขอขี้ข้านตำให้เราเพียง
อืม เมื่อไหร่พี่น้อง
ตำเองก็แซ่บไปได้คนตำนะ มาตำอยากกินฝีมือเมียเพิ่นว่า
ไปทำมันไป
ไม่ใช่เพชรตำหูแซ่บพี่น้องแซ่บกว่าข่อยอีก
อืม
ข่อยอยากออกเค็ม ข่อยเฮ็ดหยังก็แล้วแต่อยากออกเค็มได้พี่น้อง เว้าง่ายๆกินนัวลึก กินอาหารแบบเผ็ดๆเค็มๆข่อยนะ
มันต้องแกงน้ำใหม่ครับอ้อมครับแกงแล้วจะแซ่บ
ลาบซีนกับ บ่แซ่บแล้วเดี๋ยวนี้
เมนูประจำช่องวันต้องแกงน้ำใหม่
ประจำดูแล้วก็สิถือจ้าแต่กินได้น้ำกัน
<laughs> เอาล่ะพี่น้องเนี่ย
คอนเทนต์บ่มีมีแต่แกงหน่อไม้พอวะ
ตรงนี้หนาน้ำใหม่
อืม ก็สิคุมื้อแล้วเนาะพ่อเนาะ
อ่า
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ด้วยนะคะ